ดูครับ กัดหน้าเรือเลย น้าแดงหันฝากล้องไปหาน้าแดงเลย
ไหนนะหันไปทางไหนนะ
หันฝากล้องไปหาน้าแดงแล้วก็ถ่ายผมอะ โอ้ติดนิดเดียว ยกได้ไหม ได้อยู่มั้งเนาะ โอเคครับดูครับผม อีกแล้ว ชะโดป่านะครับ จะดิ้นยังไง สักครู่นะครับ ชะโดป่านะครับเนี่ย ไซส์ เด็กแว้นนะครับ กัดสายแก้คันจิ๋วครับสีน้ำเงิน ครับผม ก็ กัดดีจริงครับสายแก้คันจิ๋วโอ้ยหลุดแล้ว ตี ชายป่านะครับนี่เป็น ทำชายป่าที่น้ำมันขึ้นมานะครับ ใช้สายแก้คันจิ๋วนะครับเรียก โอเคครับ นี่ครับผม ชะโดนะครับ สายแว้น โอเคครับ สายแก้คันจิ๋วนะครับฝากด้วยครับผม สุดยอดครับ